น้องแนนวันนี้จะทำอะไร
ตัดผม
ตัดตรงไหน
จุกเลย
ตัดจุกเหรอแน่ใจนะ ตัดแล้วเอาคืนไม่ได้นะ ไม่มีต่อจุกนะ
ครับ
ฮะ มั่นใจนะคะ
มั่นใจ
จะตัดแล้วนะ เปลี่ยนใจไหม
เดี๋ยว
เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนนะ เปลี่ยนเอาไปเลยเฮ้ย
อืม อืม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 
ไปแล้ว น้องแดนน้องแดน
เอาเลย
ดูหน่อย ร้องไห้ไหม ไม่ร้องเหรอ จุดหัวเหลือแค่นี้นะ โอ้โห บอกเลยว่า
นี่ของเขาก็ถ่ายด้วย
ดีมาก โอ้โห นี่ถ่ายรูปตัวเองอยู่เหรอ หล่อมากเลยอ่ะ โอ้โห นี่ ยังไง ชอบไหม ยังไงนะ
ดอก
ชอบ ชอบไหม
ยาก
ไหนขอดูหน่อยสิ นี่ร้านชื่ออะไรครับ
คือ ครู
คอลัมมิ